รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบ.5 ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเช้าข่าวนี้นะคะน้องจิ๊บรายการวิถีธรรมวิถีไทยก็ได้พาท่านผู้ชมนะคะมาอยู่ที่วัดป่าภูแปกนะคะบ้านกกบกตำบลหนองงิ้วอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะวันนี้นะคะก็เป็นงานอายุวัฒนมงคลนะคะของหลวงปู่เฉลิมนะคะเจ้าอาวาสวัดป่าภูแปกนะคะค่ะแล้วอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมคะน้องจิ๊บก็จะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานทอดกฐินของวัดป่าภูแปกซึ่งตรงกับวันที่ 12 ตุลาคม 2518 นะคะก็อยากจะเรียนเชิญท่านสาธุชนนะคะมาร่วมงานบุญกันได้นะคะเพื่อสมทบทุนสร้างพระใหญ่ให้แล้วเสร็จนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะภายในวัดนะคะจะมีกิจกรรมทางพุทธศาสนาอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะผู้ชมบรรยากาศภายในวัดป่าภูแปกเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร เจริญธรรมและก็เจริญสุข สำหรับศรัทธาญาติโยมพี่น้องสาธุชนทั้งหลาย ทั้ง ทางใกล้และทางไกล ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังเสียงของอาตมานี้ก็ขอส่งความสุขให้ท่านทุกๆคนให้ได้รับความสุขได้รับบุญรับกุศลร่วมกันวันนี้อาตมาภาพพระเฉลิมธรรมทโรซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าภูแปกญาณสัมปันโนบ้านโกบกตำบลหนองงิ้วอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ก็ได้มีการจัดงาน วันที่ 5 วันที่ 6 งานครั้งนี้ก็คืองานฉลองอายุวัฒนมงคลของอาตมาภาพ ซึ่งปีนี้ก็จะเป็นปีที่อายุครบ 69 ปีเต็มในวันพรุ่งนี้วันที่ 6 เมษายนตามปกติของวัดป่าภูแปกญาณสัมปันโน วันที่ 5 ที่ 6 ของเดือนเมษาของทุกๆปี จะมีคณะศรัทธาญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหาเขาได้ พร้อมอกพร้อมใจกัน มาร่วม ทำบุญ ถวายเป็นอายุวัฒนมงคลให้กับอาตมาทุกๆปี สำหรับปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปี ที่ได้มี งานบุญงานกุศลและก็ จะมีถวายผ้าป่าทอดผ้าป่าด้วย สาเหตุที่จำเป็นต้องมีการทอดผ้าป่า เพื่อร่วมสมทบทุน สร้าง พระใหญ่ และก็พิพิธภัณฑ์ ที่ทางวัดกำลังดำเนินการอยู่ ก็สร้างผ่านมาแล้ว2 ปีกว่าแล้ว ก็ใกล้ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้มากเกือบ 60% แล้ว แต่ว่า ก็ยังขาดจตุปัจจัย ที่จะดำเนินการต่อไปอยู่อีก ก็ชาวบ้านก็เลยว่า ร่วมกันทอดพระป่า มหากุศล เพื่อสมทบทุนสร้าง พระใหญ่ให้สำเร็จลุล่วงไปตามเจตนาและก็สร้างพิพิธภัณฑ์ เพื่อจะเก็บรักษาวัตถุมงคลสิ่งของต่างๆเอาไว้ให้ ทุกๆคน ที่ได้มากราบ พระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วและก็ให้ได้ศึกษา พระหรือว่าสิ่งต่างๆที่ เป็นวัตถุมงคลของเก่าของโบราณ หลายยุคต่างสมัยก็ได้เก็บมารวบรวมกันไว้ในสถานที่ตรงนี้ ด้วยเหตุนี้ จึงมีความจำเป็นที่จะต้อง รวบรวมจตุปัจจัยไว้เป็นงบประมาณในการก่อสร้างเป็นลำดับต่อไป อันนี้ก็ขอบอกกล่าวแจ้งข่าวให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบขอเชิญชวนชักชวน ร่วมกัน สร้างบุญสร้างกุศลให้เป็นมงคลกับชีวิตของเราในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ มีโอกาสที่จะได้สร้างได้ทำ ตามเจตนารมณ์ของเรา และก็ในขณะเดียวกัน ก็ ขอแจ้งข่าวล่วงหน้าไว้อีกหนึ่งข่าว คือวันที่ 12 ตุลาตรงกับวันอาทิตย์ 12 ตุลา 2568 ก็จะเป็นอาทิตย์แรก หลังจากออกพรรษา ก็โดยปกติก็หลายปีมาแล้วที่ทางวัดป่าภูแปกญาณสัมปันโนได้มีการ ทอดกฐินสามัคคี ถวายที่วัดป่าภูแปกก็ได้แจ้งข่าวให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบล่วงหน้าขอเจริญพร